สิบ อันดับดาราที่เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น อันดับที่สิบ ออฟชนะพล พระเอกหนุ่มตาหวานหน้าหล่อที่มากความสามารถ นอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงแล้ว หนุ่มออฟเคยไปขายลูกชิ้นตามงานอีกด้วย แถมภาพที่หนุ่มออฟได้อัพลงอินสตาแกรมขณะนั่งเสียบลูกชิ้นอยู่ ก็เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ได้อย่างมากมาย อันดับที่เก้า กิฟซี่วนิดา สำหรับสาวกิฟซี่นั้น เธอเคยเป็นอดีตนักร้องเพลงของวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดโด่งดัง และยังเป็นนักแสดงที่มากความสามารถ สาวกิฟซี่นั้นก็เคยทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้า เรียกได้ว่าฝีมือการทำอาหารของเธอนั้นถึงระดับเชฟเลยทีเดียว อันดับที่แปด วีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุช สาวสวยที่มากกว่าความสวยของวีเจจ๋าคนนี้ ก็คงต้องเป็นที่ระดับความสามารถทางการศึกษา วีเจจ๋าจบการศึกษาระดับสูงสุด หรือปริญญาเอก นอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงแล้ว ยังทำงานเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกด้วย อันดับที่เจ็ด หนูเล็กบลูเบอรี่ ถึงแม้ว่าหนูเล็กจะห่างหายจากการร้องเพลงไปนาน แต่เชื่อว่าแฟนเพลงทุกคนต้องจำวงบลูเบอรี่ได้อย่างแน่นอน หนึ่งในสมาชิกของวงอย่างสาวหนูเล็ก เธอก็ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าตามตลาด และออกบูธขายเสื้อผ้าอย่างมากมาย อันดับที่หก จอยชวนชื่น อีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถ อารมณ์ดีอย่างสาวจอย ที่แม้ว่าปัจจุบันงานในวงการบันเทิงของสาวจอยจะไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนัก แต่สาวจอยนั้นก็ไม่เลิกขยันด้วยการออกไปเป็นแม่ค้าขายของ อันดับที่ห้า แซมมี่คาเวล นางเอกสาวสุดสวย อีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทย อย่างสาวแซมมี่ เห็นหน้าตาสวยสะกดสายตาแบบนี้ สาวคนนี้ก็เคยเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดมาก่อน เพราะว่าเธอนั้นอยากที่จะมีรายได้เสริมในการประกอบอาชีพ อันดับที่สี่ สงกรานต์รังสรรค์ จากพ่อค้าโนเนม สู่การเป็นนักร้องของแถวหน้าวงการบันเทิงไทย หนุ่มสงกรานต์ได้ก้าวเข้ามาเป็นนักร้อง จากการร้องเพลงประกวดในรายการเพลงชื่อดัง และทำให้สงกรานต์นั้นกลายเป็นที่รู้จักอย่างมาก แต่ในปัจจุบันหนุ่มสงกรานต์ก็ยังไม่ละทิ้งอาชีพพ่อค้า อันดับที่สาม เทพโพงาม นักแสดงตลกที่หลายๆคนยกให้เขาคนนี้เป็นไอดอลสำหรับนักแสดงตลกเลย เพราะว่าความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวการเป็นตลกของเขานั้นทำได้ดีอย่างมาก ปัจจุบันตัวเทพได้ผันตัวมาเปิดร้านขายขนมเปี๊ยะ จนขายดิบขายดีมากๆ อันดับที่สอง แนทเกศลิน แน่นอนว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธออย่างแน่ เพราะว่าเธอคือตัวแม่ของหนังอา หลังจากที่วงการหนังอานั้นไม่ค่อยได้อะไรแล้ว สาวแนทก็ได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว แต่ยังคงความสวยและความแซ่บอยู่ตลอดเวลา อันดับที่หนึ่ง เจนนิเฟอร์ คิม นักร้องเสียงทรงพลังที่มากความสามารถและประสบการณ์ ได้อยู่วงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน และตัวเจนนิเฟอร์ คิมนั้นได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของ แถมแฟนคลับยังบอกชอบความคิดของสาวคิม ทั้งแซวว่าไม่ต้องเป็นแล้วดารา มาเป็นแม่ค้าดีกว่า